เนื่องจากบ่อกำจัดขยะที่ตำบลจำป่าหวายใกล้เต็ม จึงทำให้ทางหน่วยงานเทศบาลเมืองพะเยา ไม่สามารถรองรับขยะจากตำบลอื่นได้ ทำให้ตำบลแม่ใสต้องหาทางกำจัดและลดปริมาณขยะในตำบล จึงก่อให้เกิดโครงการขยะบุญขึ้น
ทำไมถึง มีโครงการนี้ขึ้นมาคะ
ก็คือมันปัญหาขยะ มันนั้น มันมีที่ขว้าง บ่ได้อยู่ในอันเขตเทศบาลเมือง ก็เลยมีที่ขว้าง เพราะบ้านเรามันอยู่ต้นน้ำ ก็เลยปรึกษากับ ม.พะเยา ก็เลย เกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็เลยได้ผล ก็เลยเป็นโครงการขยะบุญแบบต่อเนื่อง แต่มันก็ได้ผล ได้ผลหนักเลย ประมาณ 80% นั่นแหละ ตอนนี้ขยะที่จะทิ้ง ข้างทางทิ้งหยังก็บ่มี เพิ่นคือเพิ่นมาทำเป็นขยะบุญแบบเราคัดแยกการเผาการหยังเราก็ลดน้อยลง
โครงการขยะบุญช่วยกำจัดและลดปริมาณขยะภายในตำบลแม่ใสได้เป็นอย่างมาก และทางตำบลแม่ใส ได้มีแนวทางที่จะต่อยอดโครงการนี้ต่อไป